ช้อนกินน้ำแข็งอ่ะ
ค่ะ
ช้อนเล็กอ่ะช้อนกลาง ใส่ ต้นละช้อนต้นละช้อนต้นละช้อนแต่เราต้องจกหลุมนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วการใส่ปุ๋ยปุ๋ยเคมีเราหว่านหรือเราทีละต้น
จกจกหลุม
จกหลุมเลย
จก
เออเราก็ตกไปนานแล้ว ใครอยู่ในกลุ่มไลน์เชิญเชิญเชิญเข้าด้วย
พี่ตาหายหนูหายเลย
เออใช่เราก็ไอ้นี่
ไหนว่าไหนว่า
พูดอยู่ไหนพูดอยู่ไหนนะแอะ
ไหนพูดอยู่ไหน
ใครบายเบียร์
มันจะหยิกตั้งแต่ข้างบนเลยค่ะเดี๋ยวไปดูแปลงนู้นกันใช่ใช่
อ๋อมันจะมันจะหยิกเลยใช่ไหมมันจะหยิกเลยฮะ
แปลงนู้นจะเห็นชัดเจนนะคะ
อ๋อไป อย่างเงี้ยสมบูรณ์ครับ
เออ
ไอ้นี่นี่นี่สายเดียว
อ่าตัวยามันอ่อน
แล้วก็ บางทีไม่ได้ผลด้วยนะเหมือนกับพอเราฉีดเสร็จฝนตกเนี่ยฟรีเลยอ่ะ จะไปเกี่ยวที่ไหนเราเรามองไม่ถูกไงเรามองไม่เป็นวันไหนฉีดไม่ฉีดไง เพราะยาสมัยนี้ไม่เหมือนเก่าเนาะ
ก็ต้องเข้าไปลึกก็ไม่ต้องเดินเร็วขนาดนั้นเดินจับยอดจับใบดูเลย ลุงจำลองมานี่หน่อยลุงจำลองเดินตัดข้างหลังนี่หน่อยข้างหลังหลัง
ถ้าแบบจับไปอย่างเงี้ยถ้ามีแมลงหวี่ขาวนะคะ แมลงหวี่ขาวก็จะเป็นตัวพาหะละติดเสื้อเราไป
มากเลยเนี่ย
ครับ
แล้วต้องใส่ปุ๋ยรอบ
ใส่ก็จะใส่
เยี่ยม
ระเบิดหัวอีกรอบ
สวยมากสวยมาก เป็นแปลงที่สวยมาก
ส่วนใหญ่ผมจะเอาพันธุ์ของผมเองมามาปลูกในแปลง ผมไม่ค่อยได้ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อพันธุ์ครับไม่กล้าซื้อกลัวจะ ซื้อมาแล้วจะเป็น โรคไงผมเลยเอาพันธุ์ในแปลงผมขยายขยายเองครับ ความเสียหายของโรคใบด่างครับเกิดเป็นใบด่างแล้ว ไอ้มันจะไม่เจริญเติบโตเลยครับ จะแจ้อยู่งั้นเนี่ย ไม่ไม่ไม่มีผลผลิต ไม่เกิดผลผลิตเลย หลักๆคือผมจะทำ ตอนปลูกทีแรกอ่ะให้ตอนตอนเล็กๆเลยอ่ะให้มันงามไว้ ถ้าถ้าปลูกแล้วมันขึ้นมาไม่งามอันนั้นจะเกิดโรค พยายามเร่งต้นให้ให้ให้ใบงามไว้ก่อนครับ ต้นมันให้ท่อนมันมันพอมันแตกขึ้นมาสักสองสามใบรีบใส่ปุ๋ยรีบให้มันกินอาหารมันจะได้ไม่เป็นโรคอะครับทำมายี่สิบปีแล้วครับ
มีมีเจอโรคใบด่างไหมครับ
ยังไม่เคยเจอเลย